ร่วมบุญมา มือนางมารีรัตน์ผลบุญ พร้อมกับนางสุนันท์ยิ้มแย้มแล้วก็ผู้ถวายผู้จากมือนางมารีเราสมบัติพร้อมกับจันฉายใจไม้สะสมสร้างบุญมาเด้อลูกเด้อเอาหางมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้ดูดีมือแห้ง มากคือเก่าแต่คือมันคือว่าถือกระเก็บตกได้คือเก่านั่นแหละแต่ว่าเสียใจด้วยผู้ขาเมาผู้ขาว่าถือได้ผู้ขาบาดเจ็บว่าทางยืดว่า
ครับปู
ลูกร้านรวมบุญมาเนาะพันมาทางยืมให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อดูดีมือแห้งทุกผู้ทุกคน อันนี้ นายชาติสุดท้าย8 8แล้วก็8แล้วก็8โอ้คือ8อยู่นะเรื่อง
ครับปู
ลูกทำต้น ผ้าป่าร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่ชีขาวปู่ตาและแม่ครูครับผมว่าทางว่า
ครับ
ร่วมถวายจำนวน51719 51719และให้ติ๊บแอดยืมด้วยนะครับนะว่าสั่งแอดยืมก็ได้เลยเนาะยืมเนาะ
ครับปู
ผลบุญถึงท่านคือขาดทุกท่านได้สะสมสร้างบุญมาถึงเวลาจะเบิกบุญได้หรือยังยัง เป็นยังอีพอคือเบิกบ่ได้ วันนี้เบิกไม่ได้แต่วันที่หนึ่งพ่อให้เบิกนะ
ครับ
ขาดทุกทางเด้อ
ขอเรื่องหน้าที่การงานนำท่านปู
เรื่องหน้าที่กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีเหมือนกันเริ่ม
ตำแหน่งท่าน ครับ
ว่าจำเป็นต้องว่าขั้นกูบ่ถือเลขกูบ่เฮ็ดบุญนะ
ครับปู
อันนี้ชาติสุดท้ายถึงจะถูกหวยไม่รวยเบอร์ก็ช่าง ศรัทธาด้วยใจ
ครับปู
เนาะศรัทธาด้วยกายด้วยใจด้วยวาจาอีพอถือว่าจังไดก็ตาม ลูกศรัทธาขอให้ผลบุญที่ชาติสุดท้ายได้ร่วมสร้างมา ให้เจริญเจริญอายุวันนะทุกขาพระหึ่งหึ่งแล้วก็รวยหน้าที่การงานก็ให้ดีขึ้นเด้อ จาก10ขันให้ได้อีก19ขันเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุ
ให้ได้สัก 19ขันเด้อชาติสุดท้ายเด้อชาติสุดท้าย8 8 8แล้วก็8คุณใช้ได้เรื่อง
ครับปู
มันจะ8ก็8เนาะ
ครับ
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนางสมบูรณ์จันทโชนถวายปู่ตา900พร้อมกับพวงมาลัย9พวงให้แม่ครูด้วยให้เก็บให้จับทีมงานก็คือแตงโมเนาะเอาให้อื้อนั่งหลังมือโขกมือหลังมือโขกมือหมานแล้วลูกก็ดูถึงมือแห้งทั่วหน้าทั่วตาผู้ใดก็ได้
ต้องถูกต้อง
ข้างหน่อยข้างหลายผู้ใดเฮ็ดจังไดก็ได้จังข้างละลูก พ่อเมื่อได้ลำเอียงนะยืมนะ
ครับปู
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโม นอโสสุดารัตน์นางเช้าอุดรนางวราวันนอโสจันทร์นางเบญจพรพร้อมกับนางถนอมรัตน์อุ่นใจ ชาวิตีเรายอดรักอระงือโอ้เสียงดีเลยพูดแต่
ครับเสียงรอปู
นางสุขใจ อภัยราชทำบุญ 1,500 บาท โอ้คือมัวเป็นงานคือ แม่ครู300แตงโมค่าออก200มือโชคมือราบมือโชคมือหมายแล้วก็รวยเยี่ยม
ครับ
พ่อไปประกวดร้องเพลงชนะเยี่ยม
ปูชนะสิปู
พ่อก็จะคือเยี่ยม
ได้ที่เท่าไหร่ปูชนะนะ
ในชื่อ19
ที่19สาธุสาธุ
คะแนนเต็ม20พอได้ 19ได้หลายว่าเยี่ยม
ครับปู หลายครับ
ผู้อื่นบ่ได้คอพอเด้อคือบอกค่ะ
ครับปู
คะแนนเต็ม20แต่ปู่ตาได้19ว่าท่านเยี่ยม
ครับปู
บ่ได้อาศัยเชิญได้เยี่ยม
ครับ
อาศัยความสามารถล้วนๆเยี่ยม
ครับถึงความรอมันบ่ปู
แม่ความรอประคับประคอง บ่ขึ้นยืดเลย
ครับ
ยืดเยี่ยม
ต้มมาม่า
ให้มาเยี่ยม
ให้นะปู
เด้อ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 คุณปู่ตาทำไมว่า19โอ้ยเงินเอ้ยเอามาก็ได้ดอกลูก พ่อก็คือค่อยหนังนึกกันเมื่องานรู้นั่นละ นึกมากมายก็ลูกเด้อพ่อสิให้ไม่รู้ นึกตัวนึกเนาะเรื่อง
ครับปู
เด้อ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 คืออยู่ห่างกูจะกินมาม่า นึกก็ได้เนาะ ว่าจังไดก็คือเขาเป็นนักร้องเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู
คือได้ฟังได้ก็คือเก่านั่นแหละเขาหักคือเก่านั่นแหละเนาะ
ครับ
นอชอชดาพรจารัชสมทางบุญนอชอชาวินีวาปือสิริพร้อมกับนอชอนะฤมนนรมนสุวรรณคือรวมขังมหาเจดีย์ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆและก็รวยๆด้วยนะลูกนะ อันนี้นางเช้ากุมราวงจำไปพ่อบาดเจ็บหนัก เครื่องบินก็ตกคอหักเลย อีพ่อเอ้ยหมุนทั้งหัวทั้งหาง ทั้งคางก็หักลงแต่ทำไมแม่ครูจุดธูปมันเป็น65 5ถึงมือเอ้ยว่าทางมันไว้หัวเป็นเก้าหาว่าทางเรื่อง
ครับปู
แม่ครูขึ้นจุดแม่งให้เรื่อง
จุดแม่นอยู่ครับ
เอาก็คือแม่ครูจุดถูกแม่งมันบอกวันนี้พ่อให้แม่ครูจุดอีก เอามาเดี๋ยวจะให้จะพูดให้นักผมว่าร่ามันข้อหักอยู่นะ นักกุมราบุงจำปางวดหน้าเดี๋ยวดูใหม่นะ ว่า พูดไม่คุยกับคอตกโต๊ะเชาะไหม ปะลงปะลงปะลงปงถึงปะลงปะลงปะลงปงถึง ลืม
ครับ
ขนาดหลายๆเลยจับได้เรียบเป๊ะเลย วันนี้ให้แม่ครูถูกเลยนะอียังก่อน
จ้าปู่
ครับ
แม่ครูขังเลย เพราะงั้นคือขังผู้แต่เป็นผู้ผ้าขัง
<laughs>
เนาะ อันนี้นอโชชาลิสาอุ้มเชง ขอคารวะอีกพ่อองค์ปู่ตา คุณพ่อขา วันนี้ หนูไม่มีตังค์เลยหนูอยากขอเงินอีกพ่อต่อชีวิตหน่อยว่าฉันนั่งแค่ลิสาเรื่อง
ครับปู่
ไม่มีตังค์ใช่ไหมลูกก็มาเอาที่19 บาทเนาะ
สาธุสาธุ
19 บาทเด้ออีนั่งชาลิสาเด้อ ชาลิสาอุ่นแข็งว่าฉันยืม
ครับปู่
วันนี้คือจะอุ้มมากมาก
<laughs>
คุณก็ข้างเลยยืม อันนี้คุณแม่วัชรินทร์ภูทองอึ่งร่วมสะสมทางบุญกับองค์ปู่ตา1,000 บาทอ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้มือหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ของผู้ใหญ่เนี่ย อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องไอ้นายประชานชัยชิงดวงโนโทธรัญญานวลพุ่ม เป็นเงิน350 บาทร่วมกันเลยเนาะอาหารมือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ของผู้ใหญ่น้องนายปรวิทย์ป บาริศ ปบาริศ ทำโนรานร่างวิจิตาชาดีโช เป็นคุ้นเราเริ่ม
ครับปู่คุณเอาที่ปู่
มันหงางคือครอบครัว รวมขังมหาเกยโย วันนี้ใช้นั่งเหี่ยนต้น
ครับปู่
อีนางเฮียนหรืออีนางยูกี่เมียของช่างเฉยโอ้อยากจะคนบอกผมจักว่าจะของเป็นเมียของน้อง นางปรฤตบ่เป็นนาง นายปรฤต ทางโน้นร่างบอกง่ายคือช่างเฉย
ครับปู่
ครับอีนางวิจิตาได้คือ
ขายเหียน
ได้ผัวกันชื่อ พอมาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เด้อคือว่าลูกกี กับอีนางเหียน ให้ครอบครัวช่างเฉยหรืออีนางวิจิตาขายเฮียน ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าหึงๆแล้วก็รวยด้วยบอกช่างเฉยเด้อ
สาธุ เจ้าค่ะปู่จ้า
เหียน บอกช่างเฉย ช่างมหาเกดี หางงามๆเลย เขียนยอดว่าจะ19เด้อ
สา
สาธุเจ้าค่ะ
บอกช่างเฉยเด้อเด้อ
จ้าปู่
อ้าวดูดิเมื่อแห้งลูกเงินไหลงอทองไหลมาหามรุดหามรุดหามรุด หามันได้หามันได้หามันได้ เอาแต่นั่ง กูชื่อ19แล้วกูพูดตายลูก งอนทุนนี่เราก็แช่งว่า เห็นว่ามันจะเขียวงงงๆวะเขียวงงในตัวมันค่อยเขียวงงในจาน โอ้ย น้องอยู่เนาะ
ครับปู่
ร่วมบุญกับปู่ตาเขตบักเอ๋เคยและรวยปัทมาวาไรตี้ขอสะสมข้างบุญผู้ขายได้โชคไงอีหรือพอว่าค่ะ เป็นยังไง
<laughs>
ไม่เป็นไรเก็บบักเอ๋พ่อให้ใหม่ได้เนาะลูกเนาะ
ครับ
ไม่ได้งวดนี้งวดหน้ากันมือเนาะ
ครับ
ความผิดหวังน่ะเฮาหาผิดหวังชาวบ้าน
ครับ
ก่อนเฮาสิสมหวังเฮากระทำข้าผิดหวังก็คือก็ลูก มันคือเมื่อจะหัวเราะอย่างเดียวบ่ได้หรือมันบ่เคยบ่เกิด
<laughs> ครับ
งวดหน้าพ่อให้ใหม่ขอให้อีนาง ปัทมาว่าได้ตีตัดชุดไว้รอได้ลูกเด้อ งวดนี้ไปทางอีนางปัทมาตัดชุดไว้ไป
ครับ
ตัดไว้จัก17ชุดไป
ครับ
ตัดไว้เลย17ชุด ไว้ใส่เต้นหน้าห้าง เข้าใจงั้น
เข้าใจครับ
ตัดชุดไว้รอดูลูก ได้คือเขาเนาะ อันนี้ขออีนางนาคน้อยขอกราบคารวะปู่ตาสะสมทางบุญไปเรื่อยๆไม่เป็นไร ใช่ไงก็บอกชุด17ชุดเด้อจำไว้ไปกองไว้ ไปกองให้อีนางปัทมาเฮ็ดให้ หมดยัง มาทางนี้ มาทางบทเสียอีกเสียบ้าง วันนี้มีนางสมอ เรียกนั่งบอกคือหยัง เรียกนั่งบอก เรียกยันบอกคือหยัง
นี่
เขียนยังเขียนให้มันถือได้เลย
เลขยัน เลขยันจ้ะปู่
พอ ก็เขียนให้มันถือว่าเรียกนั่งคือเรียกยัน เรียกยันบ่เรียกคู่ เรียกกะได้ผู้ได้คนได้คือเสียงเรียงงามเนาะ นั่งแสงทองกับมือนั่งสมพานกับมือ ร่วมบุญมากอีพอไร้ผู้ไร้คนไร้ชื่อเสียงเรียงนามว่าจักหน่อยว่าจักร้ายดอกอีพอร่วมมากเลยว่าคำบอกเสียว่าเนาะ อ้าวให้ลูกหลานคือร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระหิงหิงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ เจริญทุกผู้ทุกคน อันนี้นางวันดีเจริญชื่อสะสมทางบุญทางมหาเจดีย์ และเมื่อคู่ร่วมทางด้วยอ้าวหามือโขกมือหลังมือโขกมือหมายแล้วลูกเด้อดูดื่มมือห้าม นางมาได้ดูปู่ร่วมสะสมทางบุญกับองค์ปู่ตาและเมื่อครู500 บาทติ๊บปู่ตา500 บาทพ่อว่าเอาหรอกพ่อว่ามั่งหน่อย เอาไว้ใช้บุญซะเนาะ
จ้าปู่
อาหารมือโขกมือหลักมือโขกมือหมายแล้วลูกเด้อดูดื่มมือห้ามอยากพบเพื่อนอยู่ขึ้นจะรอดไหม นางเอกชัยพวงหูรานอีนางวิราวันกองก่อสะสมทางบุญและทางมหาเจดีย์พร้อมกับองค์ปู่ดื้อ ถามว่างวดนี้บักเสียเอกชัยหรือบักเสียเอกมันจะรอดไหมกับอีนางกองก่อตรวจอุณหภูมิให้หน่อยพ่อเพราะว่าพวกนี้มันเข้าโรงพยาบาลบ่อย เขาโรงพยาบาลอยู่มันไปถึงได้หลายมาเรื่อง
ครับปู่
เดี๋ยวโรงพยาบาลบ่ค่อยว่าง อุดรธานี ว่าคือ จังว่าก็จะไปอีกจริง
ครับปู่
เอาอย่างนี้ไม่อยากไปบ่อยบ่เคยอีกเดี๋ยวพ่อตรวจให้เลยเนาะ
ครับปู่
ตรวจความดันบ่เคยอีกอยู่ขณะนี้หอดวัดที่หนึ่งของเนาะบ่เคยอีกเนาะตรวจรวดเดียวเนาะ
ครับปู่
คำนวณเลยเนาะ ตูดบักเคยอีก19ว้าความดันบ่เคยอีก19เรื่อง
19
ถือว่าต่ำได้เรื่อง
ต่ำติปู่
19 ต่ำได้เรื่องต่ำได้
ครับ
บ่สูงได้เรื่อง ส่วนอีนางก่อนๆอีนางก่อนก่อน ตุ๊ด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  ความดันคือสูงแท้เรื่อง ดูที่90ไหมเรื่อง
90ติปู่
ว้ายถูกถือว่าสูงก็90สูงนะ
จ้าปู่
แต่ว่าคืออีก19อันนี้ปลอดภัยเรื่อง
ได้ปลอดภัยครับ
90กับ19อันนี้ปลอดภัย เพราะว่าความดันสูงปลอดภัยกว่า
ความดันสูงปลอดภัยกว่าติปู่
เมื่อว่าแค่อีก ขาบลูกขาบดอกเรื่องแค่อีกเรื่อง
ครับปู่
จงพิจารณานะลูกนะอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้วันนี้บอกแค่อื่นมันจะไปเที่ยวที่ไหนไม่มีเงินเติมน้ำมันหรือ ท่านว่ามือเงินเติมน้ำมันอ่ะให้เบิกไปมือนี้เลย
ครับปู่
มือนี้ละ16 บาท
เบิก16 บาท
เบิก 16กับพ่ออ่ะบอกแค่อื่นก็ไปเบิก 19เบิก16ละ
จ้า จ้าปู่
อีนางก้านเพชรถือใบตาทองมือถือใบสะสมทางบุญขอคารวะองค์ปู่ตาหามือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรง นางก้านเพชรความดันก็อยู่ที่19อันตรายนะลูก19อันตรายเนาะส่วนตาทองมือ90 90คือว่าปลอดภัยเร็วเด้อรู้ดิไม่แห้งไม่เท่านี้แหละ พอว่าตัวอื่นว่าได้อีกว่าได้ลืม
ครับ
เขาถึงมันที่เคยคิดไว้ลืม
ครับปู่
ของปูตาก็ที่เคยคิดมากอย่างนี้ทุ่ม
ครับ
มันกับพาใจเชื่อเดี๋ยวนั่นแหละลืม
ครับปู่
ออกคือรอยงวดผ่านงวดเดียวก็ได้ขี่ได้ได้จมดูนะผู้ใดก็ได้
บ่ได้จมปู่
กูแค่ตอนงวดเขามาให้เบิ้งก็ยังบ่เบิ้ง
ครับปู่
งวดมันมือความหมายงวดมันมือกระขาเยี่ยม
ครอบ เมื่อมีสี่ขาครับ
มันเขามาจากโตเยี่ยม
สามตัวครับ
บ่
ครับ
มันก็จังทันแล้วมันมีความหมายเลย
ครับปู่
เนาะปกติมันเขามาบ่จะมือ
ขอบผม บ่ครับบ่เข้ามาเทื่อปู่
นั่นมันก็เป็นจังทันไหน
ครับ
วันสำคัญที่รำถวายใช่ไหม
ครับ
มีงัว มีงัวผิดปกติเข้ามา3 ตัวงัวสี่ขา3 ตัวเข้ามาไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไร มันคงใช้อยากบึงบักมันสังหาร บักมันสังหารงัวผู้ใดบักนึกมันเป็นมือสังหารอยู่ งัวกับมือหัวหมกหัวใจเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
โอ้เปิดกังขัง บ่ว่าแต่ขับภาษาทั้งหลายเนาะ แต่เงินเพ่งคือเงินขายคือเท่ากันสะดุ้งเลยไหม
ครับ
เนาะ นะบอกเงินค่ะเด้อ พ่อให้ขึ้นดูดอกได้ใจน้อยได้ขี้น้อยใจพ่อสิให้มาร่ำอีกดู คือว่าสิให้มา19ว่าสั่ง งวดถึงมากับมา17ดูดอกให้มาว่าคือ17นั่นล่ะงวดถึงมานั่นน่ะเนาะเนาะ
ครับ ครับปู่
บอกนี่แค่ว่าพ่อเปลี่ยนแปลงเป็น17วางคือเด้อ
ครับปู่
งวดถึงมา มาร่ำว่าคือ17ว่าจังคืออะไรเด้อ
ครับปู่
หมดแล้วเนาะ
ครับปู่
หมดแล้ว จะได้ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาเข้าป่าเข้าถ้ำ
มีลูกหลานมาขายเด้อปู่
ขายก็บอกถ้าพ่อบอกโดนนะมั้ง
ครับเพิ่นได้โชคได้มาเนาะมากรุงเทพเพิ่นว่างวดก่อนก็ถือลอตเตอรี่รางวัลที่4ซั่นงวดนี้ก็ถึงวันที่5ซั่น
โอ้ น่าจะเริ่มทรมานจิตใจว่า
<laughs>
นั่นแหละอยู่ที่บุญพื้นฐานของแต่ละบุคคลเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เห็นไหม บางทีคนเขาก็ได้นะลูกเราไม่ได้แต่คนอื่นเขาได้ ถือว่าเป็นบุญวาสนาของแต่ละบุคคลเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้มือโขกมือดับมือโขกมือมัน อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญลูก
สาธุ
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมพารวยขอค่ะสวัสดี FC เนาะค่ะ ค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกๆท่านเนาะค่ะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ค่ะสิว่าเป็นมื้อต่องวดก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าหลังจากค่ะที่หวยออกค่ะก็มา เป็นมื้อวันพระพอดีเนาะค่ะก็เลยค่ะหยุดค่ะหยุดแล้วก็มื้อนี้เราจั่งได้ยินเสียงปู่ตาเนาะค่ะ ค่ะขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะปู่ตาเยียวยาให้ลูกให้หลานเนาะค่ะ ค่ะบ่มากบ่มายปู่ให้อยู่แค่16 17 19เนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขตัวเบอร์ให้พินิจและกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขตัวเบอร์มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะให้พี่น้องสายบุญทุกๆท่านค่ะพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะกับข้าวกับน้ำมื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็จั่งพินิจแล้วก็พิจารณาเบิ่งค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเฮาจั่งลงทุนเนาะค่ะ ค่ะบ่ได้เน้นเนาะค่ะบ่ได้เน้นค่ะให้พินิจพิจารณาเบิ่งมักคาบใดเฮาจั่งไป หยิบไปจับเอาค่ะ ค่ะก็มีเนาะค่ะที่เน้นๆอยู่เนาะค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ ที่ปู่ให้คุณสาลิสาแล้วก็ให้เสี่ยเอกแล้วก็ให้เกวันเนาะค่ะ มี19 17 90เนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ข้างเฟซบุ๊ก ครับราคา FC ของแอดได้ครับ การออกกำลังมา